ลาวนี่หัวกระไดไม่แห้งเลยนะครับ เช้าเวียดนามบ่ายจีนเลยฮะ เครื่องบินมาทำไมมาเยอะมากๆเลยนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ ผมเห็นจากข่าวแล้วเนี่ยเต็มลำสองเครื่องบินเลยนะฮะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยอะก่อนที่เราจะไปดูข่าวนะฮะ เรามาดูก่อนนะฮะเมื่อคือเมื่อวานเนี้ยมันก็มีข่าวออกมาด่วนเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าลาวเนี่ยประกาศล็อกดาวน์ไปอีก สิบห้า วันนะฮะ เริ่มจากวันนี้ วันนี้คือวันที่ ห้า พฤษภานะครับ ล็อกดาวน์ต่อไปอีก สอง อาทิตย์อีก สิบห้า วัน เอาเข้าจริงๆตอนนี้ลาวเหมือนประมาณว่ามีผู้ติดเชื้อเยอะนะฮะ แต่เริ่มจะคุมอยู่แล้วฮะ จะมีสูงบ้างต่ำบ้างเนี่ยทำให้เราตกใจกันนิดๆนะฮะ วันก่อนมาขึ้นมาร้อยโอ้แล้ววันนี้ลงไปหกสิบนะฮะ ก่อนหน้าโน้นนะลงไปสามสิบเราก็มีความรู้สึกว่าอืมตอนนี้มันขึ้นลงขึ้นลงเนะแต่มันยังอยู่ในลักษณะของการคุมอยู่นะฮะ แต่ก็จะมีบางแขวงเท่านั้นแหละที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเลขมันโผล่ขึ้นมาแปลกๆเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมบ่อแก้วถึงได้สูงนะฮะจำปาสักทำไมถึงได้สูงนะฮะจะมีสวรรณเขตอีกอันหนึ่งนะฮะที่แบบมีตัวเลขที่โผล่ขึ้นมานะฮะแต่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็ลดลงมาเยอะมากเลยนะครับเห็นเป็นเลขดักตัวเดียวเลยฮะเพราะฉะนั้นลาวเองเนี่ยก็ยังคงจะต้องล็อกดาวน์อยู่เพราะว่าเขาเข้มงวดมากๆนะฮะไทยเองก็เหมือนกันไทยตอนนี้ไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์ละแต่ก็เหมือนจะล็อกดาวน์ไปในตัวนะฮะเพราะว่ามีกฎมาตรการอะไรบางอย่างที่เข้มงวดมากๆนะครับต้องสามสิบกว่าข้อนะโรงเรียนเองก็ไปเปิดเอาวันที่หนึ่งมิถุนายนนะฮะทุกอย่างปิดร้านค้าปิดลงนะฮะแล้วก็ห้ามทำการกินอาหารในร้านต่างๆนะฮะซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวห้างนี่เหงาเลยครับปิดแผนกร้านอาหารนี่ปิดไฟเลยอะก็มีความรู้สึกว่าแทบจะล็อกดาวน์ไปในตัวนะครับแต่คำว่าล็อกดาวน์ของประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sensitive นะฮะมันก็เลยไม่ได้ใช้คำว่าล็อกดาวน์แต่ผู้คนทั้งหมดเนี่ยรับทราบกันหมดแล้วละครับว่าเราก็ไม่ควรจะออกไปไหนนะฮะแล้วเมื่อวานเช้าเนี้ยนะครับผมก็เห็นข่าวนะฮะเราก็มีความรู้สึกแบบโอ้โหดีจังเลยสปป.ลาวเนี่ยมีคนเข้ามาช่วยเหลือเยอะแยะมากเลยนะครับตอนเช้าตอน แปดโมง เก้าโมงเนี่ยผมเห็นข่าวออกมามีการถ่ายทอดสดตามช่องต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือว่าจากประเทศเวียดนามเนี่ยประเทศใกล้บ้านเรือนเคียงเขาได้ส่งนายแพทย์บุคลากรทางการแพทย์นะฮะแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็หน้ากากแล้วก็พร้อมกับเงินเนี่ยมาช่วยทางด้านสปป.ลาวนะฮะด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็เลยมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่นะฮะถ้าเป็นสปป.ลาวเนี่ยก็แตะพันคนแล้วนะฮะทางเวียดนามเนี่ยเขาก็เลยส่งทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาถึง สามสิบห้า คนด้วยกันครับแล้วก็มอบเงินสดจำนวนเงินถึงต้อง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐนะฮะให้แก่สปป.ลาวครับแล้วก็มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับได้แก่พวกเครื่องช่วยหายใจครับประมาณ สองร้อย เครื่องนะฮะแล้วก็ยารักษาโรคและอุปกรณ์ทางการฆ่าเชื้อเนี่ยอยู่ถึงประมาณ หมื่น กิโลกรัมเนี่ย แล้วก็หน้ากากอนามัยสองล้านชิ้นเยอะมากๆเลยนะฮะเนี่ยอันนี้เต็มลำเลยฮะตอนเช้าแล้วเราก็เห็นก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยดีจังเลยจริงๆแล้วเวียดนามเนี่ยเขาก็มีผู้ระบาดอยู่ในประเทศเขาเหมือนกันนะครับประมาณสักหลักสิบหลักยี่สิบเนี่ยแหละขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้ผมว่าเขาเอาอยู่นะครับแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยผมก็เห็นในประเทศเวียดนามเนี่ยเขามีเกิดการท่องเที่ยวและ ท่องเที่ยวในวันกรรมกรนะฮะก็บ้านเราแถบบ้านเราเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะฮะมันวันสำคัญอะไรบางอย่างเนี่ยค่อนข้างตรงกันนะฮะเป็นภาคพื้นเอเชียเหมือนกัน แต่เขาก็น่าจะคุมอยู่เริ่มเกิดการท่องเที่ยวเริ่มคนเยอะมากๆเลยในการเดินทางนะฮะก็น่าจะเอาอยู่แล้วก็ได้ทำการมาช่วยเหลือสปป.ลาวเพราะสปป.ลาวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มที่จะติดเยอะนะฮะ แต่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นที่ตกใจอีกฮะก็คือว่าเอ๊ะแล้วประมาณบ่ายสาม มาอีกหนึ่งลำครับมาจากประเทศจีนฮะซึ่งผมมีความรู้สึกว่านัดกันหรือเปล่าหรือยังไงเช้ามาลำหนึ่งบ่ายมาอีกวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นความน่าปิติยินดีนะฮะที่จีนเองเนี่ยก็คุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างดีมากๆนะฮะ ได้มีเกิดการคอนเสิร์ตวันก่อนผมเห็นมีคอนเสิร์ตอยู่หลายๆที่เกิดการทดลองที่เขาได้ฉีดวัคซีนกันแล้วแล้วเขาก็ลองมาร่วมชุมนุมกันดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะนั่นเป็นสิ่งที่ภาคพื้นเขาปฏิบัติกัน ขณะเดียวกันตอนบ่ายเมื่อวานนี้เองก็ได้ส่งทีมแพทย์นะฮะของจีนมาจำนวนถึงยี่สิบห้าคนนะฮะ บินด่วนเป็นเที่ยวบินพิเศษถึงสนามบินนานาชาติสากลวัดไตนะครับ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบาดวิทยาทางการฆ่าเชื้อและตรวจวิเคราะห์ในห้อง ไอ ซี ยู และอื่นๆอีกมากมายนะฮะที่เข้ามาช่วยวางแผนในระบบการรักษาให้กับสปป.ลาวนะครับ และนอกจากนี้รัฐบาลของจีนเองเนี่ยก็มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ทางด้านต้านไวรัสเนี่ยให้กับสปป.ลาวมูลค่าถึงต้องร้อยล้านหยวนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหน้ากากอนามัยแพทย์ชุดป้องกันแพทย์แล้วก็เรื่องการวางแผนในการรักษาครับแล้วผมก็มาประทับใจเอาคำสองคำสองประโยคนี้ละกันของทั้งคู่นะครับท่านหนึ่งก็เป็นเอกอัครราชทูตของประเทศจีนนะครับอันนี้เป็นคำแปลนะฮะเขากล่าวออกมาว่าสองประเทศจีนกับลาวเนี่ยเป็นคู่ร่วมชะตากรรมที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างทันเหตุการณ์บนพื้นฐานคู่ร่วมชะตากรรม ก็ลึกซึ้งฮะอันนี้ก็เป็นคำที่ลึกซึ้งและเหมือนประมาณว่าถ้าเราตกทุกข์ได้ยากเราก็ต้องไปด้วยกันนะ ส่วนของเวียดนามครับเวียดนามก็คือท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยของประเทศเวียดนามนะครับในฐานะตัวแทนรัฐบาลเวียดนามก็ได้กล่าวกับประเทศลาวเหมือนกันนะครับว่ายามใดก็ร่วมแบ่งปันช่วยเหลือกันข้าวเม็ดเดียวก็หักแบ่งกันกินการที่เพื่อนลาวประสบปัญหาเวียดนามก็รู้สึกเช่นเดียวกัน อันนี้ชอบเลยล่ะ มันจะเหลือข้าวเพียงแค่เม็ดเดียวเราก็แบ่งกันกินได้ มันเป็นความรู้สึกของคนในภาคพื้นเอเชียที่เรารับรู้ได้ถึงความรู้สึกกันนะฮะว่า ใครรอด ใครไม่รอด ใครเยอะใครไม่เยอะใครต้องการความช่วยเหลือใครต้องการความแบ่งปันนะฮะ เราก็จะรอดไปคนเดียวไม่ได้ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะแล้วแล้วผมก็หันมามองที่เมืองไทยแล้วเมืองไทยล่ะเป็นยังไงบ้างเมืองไทยตอนนี้ยังไม่สามารถช่วยใครได้ครับเอาจริงๆเมืองไทยประเทศไทยเองเนี่ยต้องช่วยตัวเองก่อนเพราะประเทศไทยเองเนี่ยก็ติดเป็นพันคนเหมือนกันบางวันถึง สองพัน คนนะฮะณตอนนี้เนี่ยเราก็คงต้องรักษาตัวเองกันก่อนนะฮะช่วยกันเองก่อนนะฮะแต่ก่อนที่จะช่วยคนอื่นเราต้องทำตัวเองให้สะอาดทำตัวเองต้องให้ปลอดภัยก่อนถ้าเราติดเชื้อเราไปช่วยคนอื่นคนอื่นก็ต้องติดเชื้อด้วยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าภาคพื้นเอเชียของคนทั้งโลกเนี่ยคิดอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้เหมือนกันที่อินเดียอินเดียค่อนข้างที่จะระบาดเยอะอินเดียต้องการความช่วยเหลือเยอะเพราะฉะนั้นคนจากทั่วโลก ทุกๆชาติเนี่ยกำลังระดมกันไปช่วยที่อินเดียเหมือนกันขณะเดียวกันภาคพื้นของเราประเทศเพื่อนบ้านกัน อย่างน้อยเพื่อนบ้านที่กำลังตกทุกข์ได้ยากก็อย่าทำให้เพื่อนบ้านนั้นนะเดือดร้อนนะฮะผมก็วิงวอนอีกครั้งหนึ่งละกันก็คือว่าจะเป็นเราเองเป็นคนไทยเป็นเมียนมาเป็นกัมพูเชียจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้เข้าออกแบบถูกต้องอย่าทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนนะฮะใครจะเข้าจะออกขอให้ทำถูกต้องเข้าออกตามด่านนะฮะถูกต้องเข้าไปกักตัวสิบสี่วันอันนี้เป็นสิ่งที่เราช่วยกันแล้วล่ะครับ ถึงเราจะช่วยอย่างอื่นไม่ได้แต่ขอให้เราช่วยกันตามกฎอย่างเงี้ยมันช่วยกันได้มากๆครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นๆเนี่ยเดือดร้อน แล้วขณะเดียวกันเนี่ยคนลาวกันเองก็เหมือนกันที่จะกลับบ้านตอนนี้อาจจะเดือดร้อนแล้วคุณกำลังจะกลับบ้านคุณเองก็ยิ่งต้องช่วยเหลือประเทศของคุณเองด้วยเหมือนกันนะครับอย่าเดินทางแบบหลบซ่อนอย่าข้ามเรือลำน้อยกลับประเทศของคุณเองนะฮะไม่ไหวจริงๆเข้าไปติดต่อฝ่ายราชการนะครับหน่วยงานราชการให้เขาช่วยนะครับเพราะว่าทุกคนตอนนี้กำลังช่วยกันอยู่แล้วเราเองเนี่ยก็อย่าทำร้ายประเทศเราเองเหมือนกันไทยเองก็เหมือนกันจะกลับบ้านหรือจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เข้าออกตามประตูนะฮะเข้ามากักตัวสิบสี่วันคุณจะเป็นคนจากประเทศไหนก็แล้วแต่กลับบ้านเนี่ยกักตัวฟรีนะครับจะเป็นลาวจะเป็นไทยถ้าจะกลับบ้านไปบอกกับหน่วยงานราชการแล้วเขาก็ไปกักตัวคุณสิบสี่วันที่บ้านคุณเองเนี่ยฟรีนะฮะก็เราเห็นคลิปของเมื่อวานนี้แล้วเราก็รู้สึกแบบดีจังเลยอะถ้าเกิดคนทั้งโลกเป็นอย่างนี้นะฮะช่วยเหลือกันใครตกทุกข์ได้ยากใครต้องการความช่วยเหลือหรือว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือแต่เราอยากจะช่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบผมว่ามันมีค่ามากๆนะฮะตอนที่เราลำบากแล้วมีคน เห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน
ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกา แต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไทยลาว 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 together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ
ชาชาดาชาชา
เราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง
ไทยลาว
THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ
ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.